เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระอุโบสถวัดโสมนัสวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัม พระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรพระประธานพระอุโบสถ วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อพระราชอุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีโดยเป็นศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ภายในพระอุโบสถและพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมีเจดีย์สององค์ประกอบด้วยเจดีย์องค์ใหญ่หรือเจดีย์ทองรูปทรงลังกาภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเจดีย์องค์เล็กหรือเจดีย์มอญมีลักษณะเช่นเดียวกับปรินิพพานสถูปในสาธารณรัฐอินเดียรวมพระสงฆ์จำพรรษาณพระอารามนี้ห้าสิบเก้ารูปสามเณรสองรูป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร แล้วทรงถือสายสูตรยกพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีพระประธานพระวิหารหลวง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดสุทัศน์เทพวรารามได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธศรีศากยมุนีและพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรกลางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีที่เกิดความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาเพื่อธำรงรักษาศิลปกรรมของชาติให้คงอยู่สืบไปซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรบูรณปฏิสังขรณ์ปิดทองพระพุทธศรีศากยมุนีฐานพุทธบัลลังก์และองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมโดยรอบ รวมทั้งบูรณะปิดทองลายฉลุฝ้าเพดานและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในพระวิหารหลวงเพิ่มเติม พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรองค์นี้เป็นฉัตรพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรและมีความสูง หก เมตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธศรีศากยมุนีและภาพพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานพระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปี สองพันสามร้อยห้าสิบ เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยแต่สิ้นรัชกาลก่อนที่จะประดิษฐานเป็นสังฆารามจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนการก่อสร้างจะแล้วเสร็จ จนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามรวมพระสงฆ์จำพรรษาจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดรูปสามเณรสิบเจ็ดรูป